สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูฝ้ายอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยสารคามบ้านเฮา เรื่องศาสนาและประเพณีของจังหวัด ชาวมหาสารคามของเรามีการทำบุญตามประเพณีต่างๆทางพุทธศาสนาที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ และในวันนี้คุณครูจะเล่าถึงประเพณีบุญเบิกฟ้าและกาชาดจังหวัดมหาสารคาม และก็งานนมัสการพระธาตุนาดูนนะคะ สำหรับบุญเบิกฟ้าเป็นงานประเพณีที่สืบเนื่องมาจากภูมิปัญญาและความเชื่อของเกษตรกรรมชาวอีสานตั้งแต่โบราณ ว่าเมื่อถึงเดือนสามขึ้นสามค่ำฟ้าจะเปิด มีฟ้าร้องครั้งแรก และมีฝนตก แสดงว่าฤดูแห่งการทำนาได้เริ่มขึ้นแล้ว จากความเชื่อนี้ จังหวัดมหาสารคามเห็นว่าเป็นประเพณีที่ดีงาม จึงนำงานประเพณีบุญเบิกฟ้ามารวมเข้ากับงานกาชาดประจำปี ให้ชื่อว่างานบุญเบิกฟ้าและกาชาดจังหวัดมหาสารคาม เริ่มครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และจัดเรื่อยมาทุกปี งานนมัสการพระธาตุนาดูน พระธาตุนาดูน หรือพุทธมณฑลอีสาน เป็นสถานที่ค้นพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์โบราณคดี ที่แสดงว่าบริเวณแห่งนี้เคยเป็นศูนย์กลางความเจริญรุ่งเรืองของนครจำปาสี เมืองโบราณในอดีต อีกทั้งขุดพบสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ บรรจุในตลับทองคำ และทุกปีจะมีจัดการจัดงานนมัสการพระธาตุนาดูนที่อำเภอนาดูน จัดงานในช่วงวันที่ สิบห้า ค่ำเดือนสาม หรือวันมาฆบูชาของทุกปี โดยจัดที่บริเวณพุทธมณฑลอีสาน หรือพระธาตุนาดูน รวม เก้า วัน เก้า คืน มีการร่วมกิจกรรมทางพุทธศาสนา การทำบุญตักบาตร การเวียนเทียนวันมาฆบูชา การแสดงแสงสีเสียงประวัติความเป็นมาของนครจำปาสี พระธาตุนาดูนได้ถูกพัฒนาเพื่อเป็นศูนย์กลางส่งเสริมกิจกรรมทางพุทธศาสนา และศิลปวัฒนธรรมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงเรียกขานว่า พุทธมณฑลอีสาน เด็กๆเคยไปร่วมงานประเพณีบุญเบิกฟ้าและกาชาดจังหวัดมหาสารคาม หรือว่างานนมัสการพระธาตุนาดูนบ้างไหมคะ สำหรับวันนี้ คุณครูก็ขอจบหน่วยการเรียนรู้สารคามบ้านเฮา เรื่องศาสนาและประเพณีของจังหวัดเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ